คู่รักดาราในอดีตวันนี้ คือดาราสุดเซ็กซี่ผู้งามสม กับพระเอกทรงสง่าในตาคม ก่อนรักร้างลอยลมไปคนละทาง ฝ่ายหญิงคือชฎาพรวชิรปราณี ฝ่ายชายคือแมนธีรพล เชิญหรรษาได้ณบัดเดียวนี้ ชฎาพรวชิรปราณี เป็นนางอิจฉาชุดแรกๆของวงการหนังไทย ที่ฮอตระดับตัวแม่ เป็นหนึ่งในสามดาวยั่วตัวท็อปในหนังยุคมิตรเพชรา ยืนเด่นแถวหน้ามาพร้อมกับปรียารุ่งเรือง และแก่นใจมินกนิษฐ์ ชฎาพรวชิรปราณี ชื่อเล่นตุ๋ย เป็นนางร้ายตัวแม่ เป็นนางอิจฉาตัวดุของวงการ อริตัวฉกาจของนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้ง เพชราชวราช ชฎาพรเป็นนักร้องมาก่อน ในยุคไนท์คลับเฟื่องฟู นอกจากเป็นนักร้องไนท์คลับ ชฎาพรยังเล่นละครวิทยุควบคู่ไปด้วย โดยให้เสียงนางร้าย ประจำคณะกันตนา พอดอกดินกัญญามานักแสดงชื่อดัง ผู้หันมาเอาดีด้านการสร้างและกำกับหนัง กำลังเตรียมสร้างหนังเรื่องใหม่ ให้กับค่ายกัญญามานภาพยนตร์ของตน จึงได้ชักชวนชฎาพรมาร่วมแสดงด้วย ตั้งแต่หนังเรื่องแรกๆของค่ายนี้เลยทีเดียว ชฎาพรเป็นนักแสดงที่เล่นหนังของดอกดินทุกเรื่อง และแทบทุกเรื่องรับบทเป็นนางร้าย และนางเอกแทบทุกเรื่องของค่ายกัญญามานภาพยนตร์ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเพชราชวราช ชฎาพรกับเพชราจึงได้เชือดเฉือนบทกันอยู่บ่อยๆ ปี สองพันห้าร้อยสาม ประดิษฐ์กันจารึกได้หยิบละครวิทยุเรื่องผีพยาบาทมาสร้างเป็นหนัง ให้สมสุขกันจารึกเป็นผู้อำนวยการสร้าง ประดิษฐ์กันจารึกได้ดึงเอาชฎาพรวชิรปราณีมาร่วมเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย หนังเรื่องแรกของชฎาพรจึงเป็นเรื่องผีพยาบาทปี สองพันห้าร้อยสาม เข้าวงการหนังก่อนเพชราชวราช สอง ปี ปี สองพันห้าร้อยหก ดอกดินสร้างหนังเรื่องแพนน้อยกับเรื่องฝนแรกได้เพชรามาเป็นนางเอก และชฎาพรเป็นนางร้ายทั้งสองเรื่อง เพชราเล่นเป็นนางเอกคนรักทั่วบ้านทั่วเมือง และชฎาพรเล่นเป็นนางร้าย คนก็เกลียดทั่วบ้านทั่วเมืองเช่นกัน ชฎาพรวชิรปราณีเริ่มต้นที่บทนางร้าย พอให้เล่นบทดาวยั่ว เธอก็สามารถทำได้อย่างดี อย่างมีสปิริต เล่นดาวยั่วมาได้พักหนึ่ง เธอก็มอบบทนี้ให้แก่แก่นใจมินกนิษฐ์รับช่วงดาวยั่วต่อไป เพราะเธอเห็นว่าแก่นใจมีความเหมาะมากกว่าเธอ เพื่อเธอจะได้รับบทนางร้ายแบบเต็มตัว ผลงานของชฎาพรนั้นมีหลายเรื่อง เช่น รับบทการดาในเรื่องอ้อมอกสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยห้า รับบทส่องแสงในเรื่องหนึ่งในสวง ปี สองพันห้าร้อยหก รับบทนางยักษ์ในพระรถเมรี ปี สองพันห้าร้อยแปด และบทแม่เล้าในเรื่องแหวนทองเหลือง ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้น ในวงการแสดงนั้น หากปรียารุ่งเรือง คือคู่ปรับของพิสมัยวิไลศักดิ์แล้วล่ะก็ ชฎาพรวชิรปราณีก็คือคู่ปรับของเพชราชวราชเช่นกัน แทบทุกเรื่องเพชราเป็นนางเอก ชฎาพรเป็นนางร้าย แต่ก็มีอยู่เช่นกันที่มีบางเรื่อง ที่ชฎาพรกับเพชราญาติดีกัน อย่างในเรื่องเรือมนุษย์ ปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบสาม ที่ชฎาพรเล่นเป็นพี่สะใภ้ของนางเอกคือเพชรราชวราช ส่วนนางร้ายในเรื่องนี้ก็คือนงลักษณ์โรจนพันธ์ในบทของอีเกียว ชฎาพรเล่นหนังทุกเรื่องของดอกดิน และหนังแทบทุกเรื่องของดอกดิน มีอรสาอิสรางกุลณอยุธยา คนที่คอยยั่วชฎาพรในหนังแทบทุกเรื่องก็คืออรสาคนนี้นี่เอง ในวงการถือว่าชฎาพรเป็นรุ่นพี่ของเพชรา เพราะเข้าวงการก่อน ซึ่งเพชรารู้สึกชื่นชมชื่นชอบ และนับถือน้ำใจของชฎาพรเป็นอย่างมาก ถึงขนาดยกให้ทั้งหัวใจ เหตุผลก็คือทุกครั้งที่เพชราเล่นผิด แสดงผิดต้องเทคใหม่เรื่อยๆ ชฎาพรก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส บอกว่าไม่เป็นไร ไม่มีท่าทีหงุดหงิดหรือวีนใส่ ไม่เฉพาะแต่กับเพชราเท่านั้น ชฎาพรยังมีสปิริตสูง ทั้งต่องานและเพื่อนร่วมงาน เป็นที่รักของทุกคน ยุคหนัง สิบหก มิลลิเมตร เรียกว่าหนังยุคมิตรเพชรา ในส่วนของดาวยั่ว ต้องยกให้แก่นใจมินกนิษฐ์และนางร้ายตัวแม่จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากชฎาพร วชิรปราณี มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก จากเรื่องสโนน้อยเรือนงาม ปี สองพันห้าร้อยเก้า เธอรับบทเป็นนางกุลา ขับเคี่ยวประชันบทกับเพชราชวราช นางเอกของเรื่อง ชัยยางามสง่า เพชราหยดย้อย ในสโนน้อยเรือนงาม ในจออาจจะร้ายตัวแม่ แต่นอกจอนั้นชฎาพรเป็นผู้หญิงเรียบร้อยพูดเพราะอ่อนโยน ยิ้มแย้มแจ่มใส มีน้ำใจ และมีสปิริตในการแสดงสูง เป็นที่รักของทุกคน พระเอกหน้ามนคนรูปหล่ออีกคนของวงการ ลูกชายเจ้าของโรงสีเมืองแปดริ้ว อย่างแมนธีรพล รู้สึกประทับใจเธอเป็นอย่างมาก ทั้งสองคบหาดูใจกัน และตกลงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จนมีพยานรักด้วยกันหนึ่งคน เป็นบุตรสาว ชื่อพรทิพย์สังขวนิช เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่ไม่มีข้อมูลวันเดือนปีเกิดของนางร้ายเบอร์หนึ่งคนนี้ หากให้สันนิษฐาน เพชราชวราช เกิดปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ชฎาพรก็น่าจะมีอายุใกล้เคียงกับเพชรา หากผู้ชมผู้ฟังท่านใดพอมีข้อมูล ขอความกรุณาระบุในคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ชฎาพรโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากนั้นเธอก็เลิกแสดงหนัง และเลิกร้างกับแมนธีรพลในปีเดียวกันนั้น ต่อมาพบรักและแต่งงานใหม่ และตัดสินใจย้ายไปพำนักที่ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา จนถึงปัจจุบัน จากพระเอกสู่พระรองก่อนมีชื่อเสียงกึกก้องในอีกหลากหลายบทบาท เขาคือ แมนธีรพล เชิญทัศนาครับ ณ บ้านหลังหนึ่งในเมืองแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา ลูกชายผู้เพิ่งเรียนจบชั้นม หก จากโรงเรียนประจำจังหวัด กำลังนั่งตัวตรงเป็นสง่าต่อหน้าผู้เป็นพ่อ งานยกกระสอบข้าวในโรงสีที่ทำมานาน ให้ผลน่าประทับใจด้วยกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเต็มเนื้อหนุ่ม ผู้เป็นพ่อท่าทางภูมิฐานอย่างคนผ่านการสู้ชีวิตมาอย่างหน่วงหนัก ได้เอ่ยปากกับลูกชายวัยไม่ถึงยี่สิบปีคนนี้ ด้วยเสียงราบเรียบแต่ทรงพลังว่า ปีนี้จบมัธยมแล้ว พ่ออยากให้แกไปเรียนสมุบัญชีที่กรุงเทพ จบแล้วจะได้มาช่วยพ่อดูแลกิจการโรงสีของเรา แต่ว่าพ่อครับ ผมไม่ค่อยชอบงานตัวเลขสักเท่าไหร่เลยครับ หัวมันไม่ให้ อย่าปฏิเสธเลยไอ้หนู พ่อไม่มีใครเอ็งก็รู้ งั้นได้ได้ได้ครับพ่อ ชายหนุ่มคนนี้คือ แมนธีรพล แมนธีรพล เป็นอดีตดาราดังของไทย มีผลงานเล่นหนังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ปีในวงการ เขาฝากผลงานไว้มากมาย ทั้งบทพระเอกในตอนต้น บทร้ายในตอนกลาง และบทพ่อในตอนปลาย เหยี่ยวราตรีปี สองพันห้าร้อยเอ็ด คือหนังเรื่องแรกของเขา อำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คือหนังเรื่องสุดท้ายของลูกชายเถ้าแก่โรงสี แห่งเมืองแปดริ้วคนนี้ ปัจจุบันในปัจฉิมวัย แมนธีรพลยังงามสง่าสมวัย เป็นอีกหน้าบันทึกประวัติศาสตร์ของวงการหนังไทย แมนธีรพลมีชื่อจริงว่า สมศักดิ์พงษ์ธีรพล เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เกิดก่อนสมบัติเมธานีหนึ่งปี ที่เมืองแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา ในครอบครัวที่พ่อทำกิจการโรงสี และเปิดร้านขายข้าวสารเจ้าใหญ่ของอำเภอ เขาเรียนดี พ่ออยากให้เรียนสมุบัญชี เพื่อจบออกมาแล้วจะได้ช่วยกิจการโรงสี และร้านขายข้าวสารของครอบครัว แต่เขาไม่ชอบงานสายนั้น สมองส่วนที่ไวต่อความเป็นศิลปิน ชัดฉายมากกว่า แม้ขณะนั้นยังซ่อนอยู่ในส่วนลึกอยู่ก็ตาม ไม่ต่างจากเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนในความมืดของเนื้อดิน เพื่อรอวันปริเปลือกขึ้นมางอกงามเติบโตในอีกไม่ช้าไม่นาน ในที่สุดหลังจากจบชั้นม หก ของโรงเรียนประจำจังหวัด สมศักดิ์ได้เดินทางไปเรียนสมุบัญชีที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในเมืองหลวง กรุงเทพมหานคร โลกนี้ไม่มีความบังเอิญ โรงเรียนแห่งนี้อยู่แถววังบุรพา ใกล้ๆกับโรงหนังเฉลิมกรุง โรงหนังเฉลิมกรุง ตั้งอยู่ริมถนนเจริญกรุง แขวงวังบุรพาภิรมย์ เขตพระนคร ได้สร้างตำนานเกิดขึ้นในชีวิตของนักแสดงไทยมากมายหลายคน เหมือนอย่างหนุ่มช่างกลปทุมวัน ลูกชายคนเดียวของกัปตันเรือเดินทะเล ผู้ไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยตั้งแต่เกิด ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยเดินผ่านหน้าโรงหนังเฉลิมกรุง จนได้พบกับแป้นปลื้มสะชัย ก่อนนักแสดงหนังบูชื่อดังคนนี้ จะพาเขาเข้าสู่วงการบันเทิง กลายเป็นดาวร้ายที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งของวงการ ในนามของโดมสิงห์โมลี สมศักดิ์หนุ่มแปดริ้วคนนี้ ลึกๆแล้วเขาก็มีความฝันแบบนั้นเช่นกัน เขาอยากเป็นนักแสดง โรงหนังเฉลิมกรุงเป็นศูนย์กลางของคนในวงการหนังไทย นักแสดงน้อยใหญ่จะมาพบปะกันที่นี่ แมวมองทั้งหลายจะมาชุมนุมกันที่นี่ หลังเรียนเสร็จตอนเย็น หนุ่มสมศักดิ์ผู้มีร่างกายบึกบึนกำยำ ก็จะไปเล่นกล้ามตามความนิยมของยุคนั้น ที่ผู้ชายมาดแมนทั้งหลายจะเล่นกล้ามเพาะกาย สมบัติเมธานี มานพอัศวเทพ เอกอมรินทร์ และอีกหลายคน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักแสดงที่มีหุ่นชายงาม เป็นนักเพาะกายด้วยกันทั้งนั้น วันหนึ่ง สมศักดิ์พงษ์ธีรพล ได้พบกับสุรพงษ์โปร่งมณี แมวมองชื่อดังแห่งยุคเข้าอย่างไม่คาดคิด สุรพงษ์คนนี้ได้ส่งคนไปเป็นดาราแล้วหลายคน หนึ่งในหลายคนนั้นมีผลงานชิ้นโบแดงก็คือ เขาได้ส่งอดีตสามเณรคนซื่อจากอำเภอมหาราช พระนครศรีอยุธยา ไปเป็นดาราชื่อก้องของวงการ นั่นก็คือสรพงษ์ชาตรี คำว่าพงษ์ในชื่อของสรพงษ์นั้น ก็มาจากชื่อสุรพงษ์โปร่งมณีคนนี้นี่เอง เมื่อแรกเห็น สุรพงษ์ก็รู้สึกประทับใจในรูปร่างหน้าตาของสมศักดิ์เป็นอย่างมาก จึงได้พาเขาไปพบกับเซียนเป๋ สนั่นนาคสู่สุข นักสร้างหนังชื่อดัง ผู้ปั้นอัศวินรัตนประชา และอรสาพรหมประธาน และอีกหลายคนในเวลาต่อมา ซึ่งตอนนั้นเซียนเป๋สนั่นนาคสู่สุขกำลังคุยงานหนังเรื่องใหม่ กับพระเอกผู้กำกับวสันต์สุนทรปักศิลป์อยู่พอดี นั่นก็คือหนังเรื่องเหยี่ยวราตรี บทประพันธ์ของสอนวราช หนังไทยในตอนนั้นหลังจากความฮอตฮิตของเรื่องเล็บครุฑผลงานการสร้างและกำกับของสุพรรณพรามพันธ์อดีตสามีของพิสมัยวิไลศักดิ์จึงเข้าสู่ยุคของความคลั่งไคล้อาชญานิยาย ใครๆก็อยากสร้างหนังแนวนี้ด้วยกันทั้งนั้น เซียนเป๋สนั่นนาคสู่สุขและวสันต์สุนทรปักศิลป์ก็เช่นกัน เมื่อสุรพงษ์โปร่งมณีพาสมศักดิ์พงษ์ธีรพลไปพบ ทั้งเซียนเป๋สนั่นนาคสู่สุขและวสันต์สุนทรปักศิลป์ก็รู้สึกพอใจหนุ่มแปดริ้วคนนี้เป็นอย่างมาก จึงมอบบทพระเอกเรื่องเหยี่ยวราตรีให้ทันที พระเอกในหนังเรื่องนี้มีชื่อว่าแมนดำเกิงเดช สนั่นนาคสู่สุขเลยตั้งชื่อให้พระเอกหน้าใหม่คนนี้ว่าแมนธีรพล จากสมศักดิ์พงษ์ธีรพลกลายเป็นแมนธีรพล แจ้งเกิดในหนังเรื่องแรกคือเหยี่ยวราตรีตอนหน้ากากผีแสดงคู่กับเรวดีสิริวิไล เข้าฉายครั้งแรก แปด เมษายน สองพันห้าร้อยเอ็ด ที่โรงหนังแกรน ทำให้แมนธีรพลติดทำเนียบเป็นพระเอกหน้าใหม่ของวงการทันที จากนั้นแมนก็รับบทพระเอกอีกหลายเรื่อง เช่นเรื่องเซียนดำ เกล็ดแก้ว นางแมวผี ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ยอดชายชาตรี ท่าฉลอม เลือดนักเลง จอมจงอาง เอื้องฟ้า จำปูน นางเสือดาว ภูตมหาภัย เดชนางพราย แต่ชีวิตการเป็นพระเอกเดี่ยวๆของแมนธีรพลนั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าใดนัก จึงได้หันไปแสดงละครโทรทัศน์บ้าง และภายหลังจึงได้แสดงในบทพระรอง และบทบาทอื่นๆ อีกหลายร้อยเรื่อง อย่างเช่นเรื่องเหนือมนุษย์ ปี สองพันห้าร้อยสอง เล่นประกบกับมิตรชัยบัญชา นอกจากนี้ แมนธีรพล ยังได้เป็นผู้สร้างและผู้กำกับหนังหลายเรื่อง เช่นเรื่องกบฏหัวใจ แมงดาปีกทอง กุยบางกอก ไฟรักใต้น้ำ ก่อนห่างหายไปจากวงการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากแสดงหนังเรื่อง สามสิงห์เมืองนคร และเพื่อแผ่นดินไทยจบลง แมนธีรพลหวนกลับมาแสดงหนังอีกครั้ง ในบทพ่อของจินตราสุขพัฒน์ในหนังเรื่องอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ของเชิดทรงศรี บทเด่นๆที่หลายคนยังจำได้ก็คือ เจิด ในหนังเรื่องมนรักลูกทุ่ง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และในบทของสอพิญญา ในเรื่องผู้ชนะสิบทิศ แมนธีรพลเคยสมรสกับอดีตดารานักแสดง ชฎาพรวชิรปราณี มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ก่อนทั้งสองจะหย่าร้างกัน แมนได้สมรสใหม่ และมีลูกชายด้วยกันสองคน คนหนึ่งชื่อบอย วรวุฒิพงษ์ธีรพล บรรณาธิการข่าว และผู้ประกาศข่าวกีฬา สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า แมนธีรพล ยังคงเขาความหล่อเหลา และมีความสง่างามสมวัย นับจากวันที่เขาได้พบกับสุรพงษ์โปร่งมณี สมศักดิ์พงษ์ธีรพล ก็ไม่ได้กลับไปทำงานเป็นสมุบัญชี ตามเจตนารมณ์ของพ่ออีกเลย ขอให้มีความสุขมากมายครับ